สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เรามาส่งพระอาทิตย์ให้ลับขอบฟ้ากันที่นี่เลยครับ สำโรงทาบนะครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆ ครับนี่ครับ ข้อยขับรถไป โอ้ย เหลื่อมตากะด้อพี่น้อง ขับรถไปเหลื่อมตาจริงๆ ครับนี่ครับ พระอาทิตย์ดวงใหญ่มากนะครับ สองฟากฝั่งถนนก็เกี่ยวข้าวแล้วก็มี ยังไม่เกี่ยวก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พระอาทิตย์คือใหญ่แท้ครับมื้อนี้ เหลียวมองด้วยตาเปล่านี่ โอ้ย บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ว้าด พระอาทิตย์ใหญ่มากครับวันนี้นะครับ สองฟากฝั่งถนนห้วยทับทันสำโรงทาบวันนี้ก็ยังไม่เกี่ยวข้าวก็มีนะครับ ทางฝั่งขวา ทางฝั่งซ้ายก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถผ่านไปนะครับ ขับรถไปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ผู้ลางคนคึดฮอดบ้านเนาะครับ บ่ได้กลับบ้าน คึดฮอดไอดินกลิ่นทุ่งเนาะ แต่ก็บ่มีโอกาสได้กลับนะครับ แต่บางคนหรือผู้ลางคนก็อยู่กับทุ่งนาเลยนะครับพี่น้อง อยู่กับท้องทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับ นี่นะครับ โอ้ ความสุขไผความสุขมันเนาะครับ บางคนก็มักอยู่กับนา บางคนก็มักไปเที่ยว บางคนก็มักขับรถนะครับ บางคนก็มักนั่นมักนี่ก็แตกต่างกันไปเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ขอบคุณหลายๆ ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนครับ ส่งพระอาทิตย์ให้ลับขอบฟ้าครับ สวัสดีครับ